ขอสามงวดติดติดขอสามงวดติดติดจะบังเกิดบุญบันดาลได้หรือไม่ข้าพเจ้าขอกสิณทิพย์ร้อยเอี้ยวพันกอร้อยหน่อพันต้นจงมาเป็นพุทธทาสมหายานสิทธิกำมังมหาพุทโธเสตินันตังจุดธูปสิบเอ็ดดอกนิมนต์เราเข้ามาอัฏฐมหาพุทโธเจ้าปู่ยางใหญ่พุทธทาสมหายานจงมาเบิกฟ้าเบิกดินจงมาเป็นกสิณเอกแก่เวียงวังหน้าที่นี้เจ้ายางใหญ่เอ๋ยให้ใหญ่สมชื่อให้ดังดังคำโลกเขาลือว่าเจ้ายางใหญ่งวดนี้ขอเป็นเสียงสวรรค์งวดนี้ขอเป็นฟ้าบันดาลงวดนี้ขอเป็นฟ้าบันดาล
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เห็นบ่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดได้ยินบ่ ได้ยินบ่ ได้ยินแทบ เออ ขอสามงวดติดติดจะบังเกิดบุญบันดาลได้หรือไม่ข้าพเจ้าขอกสิณทิพย์ร้อยเอี้ยวพันกอร้อยหน่อพันต้นจงมาเป็นพุทธทาสมหายานสิทธิกำมังมหาพุทโธเสตินันตังจุดธูปสิบเอ็ดดอกนิมนต์เราเข้ามาอัฏฐมหาพุทโธเจ้าปู่ยางใหญ่พุทธทาสมหายานจงมาเบิกฟ้าเบิกดินจงมาเป็นกสิณเอกแก่เวียงวังหน้าที่นี้เจ้ายางใหญ่เอ๋ยให้ใหญ่สมชื่อให้ดังดังคำโลกเขาลือว่าเจ้ายางใหญ่งวดนี้ขอเป็นเสียงสวรรค์งวดนี้ขอเป็นฟ้าบันดาลงวดนี้ขอเป็นฟ้าบันดาลยากตานังพมมาสิทธิกำมังมหาพุทโธจงมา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 เจ้าพญาตาเอ๋ยเจ้าพญาปู่ตาเอ๋ยเจ้าพญาปู่ตาเอ๋ยเจ็ดงวดจะบังเกิดได้หรือไม่เจ็ดงวดจะบังเกิดได้หรือไม่เจ็ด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 งวดจะบังเกิดได้หรือไม่ถ้าเกิดเจ็ดงวด ผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงถ้ารู้ปักมหายานอริยเมตไตรมหายานเจ้ายางใหญ่ไม่ได้เจ้ารู้ปักมหาพุทโธแห่งอริยนสงฆ์อาสมแห่งนี้จะรับเป็นผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดกาให้เจ้าเป็นยอดเทวะเทวดาแก้เมืองมนุษย์โลกอำนาจวาสนายากตานังมหาพุทโธยากตานังมหากโมยากตานังมหาสังโฆ เฮ็ดจังไดมันสิได้เงินได้คำ บุญข้างหลังข้างเก่าบุญผู้เจ้าเทียบฟ้าเพียงดิน บ่ว่าหูได้ยินปากได้เว้าตาได้เห็นได้เบิ่ง
หลักกิโลพรุ่งนี้
ฮอดย่ามเศร้าย่ามแรง
เอ่อเป็น
ได้เป็นแผ่นอันท่องบริสุทธิ์เจ้า
น้องแต้วแล้วครับ น้องแต้วอยู่หลักกิโล
สุขเศร้าให้ลำมองเพิ่นว่า มาเป็นไล่อันตองท่องคำนั่นมันมีแมน หันหมอน้อยเนี่ย ข้อท้องดำท้องแดงบ่แมนทรัพย์สินแท้ ท้องเหลืองเจ้าให้เปลี่ยนแปลงเด้อ เสียให้เจ็ดงวดซ้อน ดังหรือยัง
ดังแล้วดังแล้ว
ดังหรือบ่ดัง
ดังแล้วสามบาทก็ได้ยินครับปู
ดังหรือยัง
ดังแล้ว
ดังแล้วครับ ดังแล้ว
ดังแล้ว
ดังแล้วดังแล้ว
ครับ
ดังแล้วก็ดังอีกดังให้มีแมน
สาธุสาธุครับ
ดังให้มีได้
ครับ
ดังให้มันเป็นอริยเมตไตรมหายานพุทธทาสมหายานขึ้นไปเมืองฟ้าเห็นสวรรค์อยู่เมืองลิบลี อริยเมตไตรนี่มีแท้น่ะแน่นอน คำว่ากสิณสั่งพายเรือให้มันแมนแล่นขึ้นถึงป่ากว้างกสิณตั้งนั่นกะบ่มีเห็นแต่ว่าเจ็ดเดือนเจ็ดปีเจ็ดวันเจ็ดหนมือนี่สิให้เป็นผู้เป็นคนเมื่อนี่สิให้กินให้ใส่ เมื่อนี่สิให้ได้ให้แมน เจ็ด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 มาเลยเด้อบักหลายเอ้ย
สาธุครับ
เจ็ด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 มาเลยนะหน่อยเอ้ย
เจ็ดเจ็ดครับเจ็ดเจ็ดครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมมาทุ่งด้วยนะครับ
มาให้มันดีมาให้มันได้มาให้มันใสลังเจ้ามันนี่ชดมาด้วยเสียงสวรรค์มาด้วยฟ้าประทานมาด้วยบุญญาฤทธิ์มาเป็นเสวตฉัตรมหาชาติกำเนิด
เจ็ดเจ็ดครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามตัวครับ
ได้ยินแล้วไป ได้ยินบ่
สาธุสาธุสาธุครับสาธุครับ
ได้ยินแล้ว เออ
สาธุเจ็ดเจ็ดครับ
ฝากแชร์ครับไปครับฝากแชร์เข้าไปครับ
ผู้เฒ่าเสียงดัง ผู้เฒ่าบ่ได้ว่าบ่อายเจ้า ผู้เฒ่าบ่มีคำหมาย เฮ็ดหยังเฮ็ดความจริงเฮ็ดแต่มันดีมันได้
หมาเห่าเลย
เพิ่นว่ามนุษย์บ้านมาตั้งแต่เช้าหอดแรงเขาเด็ดดึกดื่นมาแบบหัวขวมองไงนี่ก็มีทรัพย์นี่ก็บ่มีทรัพย์นี่ก็บ่มีทรัพย์นี่ก็มีแต่ทรัพย์บ่มีเงิน เห็นบ่ล่ะค่อยว่า เป็นจังไหนมีแต่ทรัพย์บ่มีเงิน ก็มีแต่เข้าของ ตกคาเงินก็น้อยรีบลี อ่าจับเห็นคนดีก็ได้แต่ลีจับนี่แหละเฮ็ดจังไดสิได้คะแนนนับเจ็ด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 มาหัวคมหัวไง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ
มาหัวคมหัวไงได้ยินบ่น้อย
เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อัฏฐมหายานยากตานังหัวตูมหาพุทโธเสียงสวรรค์งวดนี้
กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมด้วยนะครับผม
มีดี มีได้เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ
หัวคมหัวไง
อันนิมนต์ครับ
หัวตายหัวเป็น
นิมนต์นิมนต์น้ำฮอด
พุทธทาสมหาชาติกำเนิด
เจ็ดสามตัวเป็นเจ็ดสามก็ได้ครับ
พุทธทาสมหาพุทโธ
ปู่ระวังลิ้น
เอฟ ซีเนาะ
จงบังเกิด
พองเด้อ
เจ็ดสามสามเจ็ดก็ได้ครับ
เป็นบุญบันดาลแก้วกัลยาณมิตรแก้วมหาพุ
เป่ากันเด้อปู่เด้อ
เจ็ดหนึ่งนำก็ได้นะครับเนาะ
ทโธจงบังเกิด
อ๋อปู่ตั้งให้เย็นก่อน
เจ็ดหนึ่ง
พุทธอนันตังธรรมะอนันตัง
หนึ่งหนึ่งก็ได้
สังฆอนันตังจงบังเกิดด้วยเถิด
เจ็ดเจ็ดก็ได้ครับผม เจ็ดสามตัวใส่เจ็ดสามก็ได้
ข้าพเจ้าขอบังเกิด เป็นกสิณทิพย์ร้อยเกี้ยวพันกอและหน่อพันต้น
แนวทางครับผม
เจ็ดเจ็ด
หัวขุมหัวหงายคือหยังละน้อย
หัวขึ้นหัวหงาย
จ้างกับโบแมน อัฏฐมหายานอีหลามากก็ว่าหัวขวมหัวหงายตัวขน่อยเมื่อยเมื่อย
เก้าครับผม
อ่า หันหัวตั้งคือหยังลูก เบิ่ง
เจ็ดหัวตั้ง
หัวตั้งเป็น
กระดาษปากกานี่เขียนได้บ่
ใช่ไหมครับเอฟ ซี เจ็ดหัวตั้งเจ็ด
ได้ได้กระดาษ
เอามาเบิ่ง
หัวหงายครับ
อยากฟังเสียงกู
เขียนมันออกคู่บ่
เอาจัดไปปูจัดไป
พุทธทาสมหาชาติกำเนิดเพิ่นว่าอัฏฐมหายานยากตานังภุมมาสิทธิกัมมังมหาพุทโธพูนข่อยเกิดโดนเขียนหนังสือกับบ่งามได้ นี่
เก้า
เก้าเก้าครับ
อัฏฐมหายานยากตานังมหาพุทโธเก้ามาได้ไสมันข่อยเขียนจังสี่ล่ะ
เจ็ด เจ็ด โอ้เจ็ด เจ็ด
นี่
เบิ่งจังไดเลขเจ็ด
ข่อยว่าตัวนี้
ไหนปูให้เบิ่งแน่
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสามครับ เอฟ ซี
เอาให้มันชัดๆเนี่ยนะปู
เอาชัดๆครับปู
คล้ายๆสามนะครับ
เจนครับ
เจ็ดไทย
เจ็ดไทย
เจ็ดไทยครับเลขเจ็ดไทย
นี่นี่
นั่นเจ็ดไทยครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดจาละหังมหาพุทโธแต่หันเพิ่นเขียนว่าอัฏฐมหายานหัวคว่ำหัวหงาย คอยกระเขียนให้กันซี่ อาริยมหาพุทโธเป็นแก้วกัลยามหายานเกิดเพียงฟ้าเพียงดินเกิดกสินอำนาจวาสนาแผ่นฟ้าและแผ่นดินมหายานเขียนงามงามเมืองก่อนหน้า
โอ้อดสวาเนี่ยปูเอ้ย
เขียนงามงามเมืองก่อนหน้าให้มันใหญ่กล่องฟ้าให้มันดังว่าจ้าเหมือนให้มันได้สุขดังเทียมให้ได้กสินสั่งนั้นมาทำแก่ นี่มนุษย์ขึ้นมาอาริยะนะสงฆ์งาแท้
หก หก งามครับ
มีเท่านี้ละน้อยเอ้ย
เจ็ดหก
อัฏฐมหายานเจ็ดสิบยังลูก
เจ็ดหก
เจ็ดสิบยังลูก
เจ็ดสิบหก
สิบหก
เออเจ็ดสิบหกแต่ว่าไปเป็นจ้า
เจ็ดหก
ชัดเจนชัดเจน
อัฏฐมหายานนี่เพิ่นว่าหัวขวงหัวหงายไพ่เป็นไพ่แมนอาริยมหาพุทโธก็ให้มันสูงดังเจ้าให้มันอาริยะเมตไตรมหายาน เนี่ย มันมีแค่นี้ละน้อยมันมีแค่นี้ละน้อยอัฏฐมหายาน
เก้าครับผม
หกเจ็ด
เจ็ดเฮ้ย ตกใจหมดเลย
มันใจแห้งย่างมันใจแห้ง
นี่ นี่น้อย
เจ็ดหกเจ็ดเก้าครับผมเม็ดเดียวครับ
อัฏฐมหายาน บุญยฤทธิ์จงบังเกิด พุทธทาสมหายานจงบังเกิด
นิ้วบังเก้าไว้นะครับ
อริยนสงฆ์ใดขอให้เจ้าเปลี่ยนว่ายกายเกิดพุทธทาสมหาพุทโธ เจ็ดบวกสามได้จะแต่งหน่อย
สิบ
เดี๋ยวรอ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 สามตัวนะ
ได้เจ็ดบวกหกได้จะแต่งหน่อย
สิบสามครับ
อัฏฐมหายานยากตานังพมมาสิทธิกำมังมหาพุทโธเสติ เจ็ดบวกหกได้สิบสามแม่นบ่
เก้าเดี๋ยวรอสามตัว
สิบสามมือนี่พญาย่างไงมาสอนคณิตศาสตร์มูเต่า อาริยมหาพุทโธบวกเข่าหนึ่งเป็นเท่าไหร่
สิบสี่
เป็นสิบสี่อริยเมตไตรใส่สี่ โคดหนึ่ง อริยเมตไตรมหายาน สิทธิกำมังมหาพุทโธจงบังเกิดเถิด
สี่เจ็ด หก
สี่เจ็ดหกครับผม
สี่เจ็ดหกฟังคุณว่า
นี่ อัฏฐมหายานอริยนสงฆ์จงบังเกิดสี่ เจ็ดหก
สี่
สี่
เจ็ด
เจ็ดหกสี่เจ็ดหกได้ยินบ่
หก
ยินบ่ลูก
ชัดเจนไหมครับได้ยินไหม
ได้ยินไป
ได้ยินครับ
ได้ยินแท้
ไม่ได้ยินครับ
ได้ยินไปสี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหกสี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหกสี่เจ็ดหกสี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
พุทธทาสมหายานยากตนังพมาสิทธิกัมมังมหาพุทโธจงบังเกิดอริยมหาพุทโธจงบังเกิด พุทธทาสมหายานจงบังเกิด บ่มีอีหยัง
สี่เจ็ดหก
ไม่คำเดียวมหายานจงบังเกิ
สี่เจ็ดหกนะครับหกก็อย่าลืมเก้าเด้อ
ดจง
อย่าลืมหกเป็นเก้าด้วยนะครับทุกคน
เอา เอา เอา
สาธุครับ
เอา
ให้แล้วนะครับปู่ยางใหญ่ให้แล้ว
เก้าเจ็ดครับเมื่อกี้ตัวล่าสุดเลยนะฮะ
เก้า สี่เจ็ดหก
แชร์ด้วยครับเดี๋ยวสิจดเลข
ตัวเดียวม้วนเดียวลูก
เดี๋ยวบายแอมมาโทรสิจดตัวเลข
สี่
จออีกครั้ง
เจ็ดหก
กดไลค์กดแชร์
ครับผม
สี่เจ็ดหก ผู้ใดบ่ซื้อสี่เจ็ดหกบ่ถูกหวย
ตัวสี่เจ็ด
ผู้ใดบ่ซื้อเก้าเจ็ดบ่ถูกหวย
สี่เจ็ดหก
มีแค่นี้เหรอลูก
เก้าเจ็ดครับ